เบิ่งพี่น้องเนาะน้ำโคตรใสเลยเดว่าบุ้ที่ป่าเนาะเบิ่งสาตีเห็ดคักอีนี้กยังบ่ได้เอาเเอาปลาดอกปลาดุกอยู่ไเบิมีแต่ปลาขาวเนาะมือนีสงสัยได้แต่ปลาขาวเลยพี่น้องบ่ได้ซ้ำปลาดุกเนาะเอ้าเอาเอาเอาอยกอดูด ปลาปูใหญ่ใท่ป่ะบุง้งเนาะนี่พี่น้องไส่กระปูแล้ว่าด้ปลาแต่ด้ปูเนาะวันนี้เนาะยังเอ็กวันนี้บุง้งเนาะโอ้อันนี้มันแมงอย่างเนาะพี่น้องผู้ใดฮู้ก,กับคอมเมนต์บอกกันในเด้อเนาะนี่เนาะกินได้ได้พี่น้องอ๋อโอ้สอนเก่งปั้นนี่ยังบ่ได้ปลาเสยเนาะ สบายดีผม,ม่พี่น้องเบิร์สุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็ยินดีตอนรับเขา้าู่ช่องยูทูบบ่าวไทยบนนอกสนเผาปรูคือเกา่าผม,ม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวไทยบนนอกกะสิพาพี่พานองห้าอยู่ห้ากิน ตามห้วยตามคลองเนาะมือนี้บ่าวไทยบ้าน,นอกสีผ้าพี่น้องไปบึ่งวิถีชีวิตชาวตีพี่น้องเนาะห้าอยู่ห้ากินตามห้วยห้องคลองบึ้งเนาะพี่น้องเนาะแถวหมู่บ้านของบ่าวไทยบราน,นอกนแหละพี่น้องเนาะมือนี้ชาวตีสีผ้าไปซ้อนปลาพี่น้องเนาะสบายดีสบายดีคนมือน,นี้สิไปใสไปซ้อนปลา อ๋อมือนี่ซาฟตีสีผ้าทุกคนเนาะแล้วก็เอฟซีไปซอนปลาเนาะโอ้แต่งตัวงามๆแวันี้สิไปซอนปลาบ่อืแต่งตัวแบน,นี้แต่งตัวแบบนี้ต้องเหมาะกับการไปตลาดนัดคือ,อยังเนาะแม่นี่พี่น้องเนาะโอ้เสื้อกันงามๆเลยพิกัดพิกัดพิกัดเอาสีไปซอนปลาใซ่บัรนี้ตายป่นนปวยตามห่วยเนี่ยบ่กะว่าได้บ่เหมือนนี่ โอ้ยเนาะยังมาดิสอนอ่ะไปลุ้นทำกันเนาะแอนเบ่งดูของฮะเบ่งของดูอของกระบักใหญ่พี่น้องเนาะนี่เบ่งวิงง่ะนี่วิ่งเนาะวิ่งงามๆเนาะพี่น้องเนาะมือนีสาวตีสีผ้าหาอยู่หากินเนาะหาอยู่หากินตามธรรมชาติของหมู่บ้านบ่าวไทยบนานอกนี่แหละพี่น้องเลยเนาะหาซอนปูซอนปลาตามหวยตามห้องนี่แหละไปเดี๋ยวเราเดินทางไปทำกันเนาะ ไปพี S <S ่น้องเบาไท้าบนนอกกะสัจับคลองเนาะตอนนี้เนาะพี่น้องแล้วกะสชให้เ้าตีเป็นคนซ้อนเนาะบัวหัวใสได้ปลาหรือบ่พี่น้องเลยเดี๋ยวหอกับไปรุ่นน้ำกันเนาะถ้าบัวด้ปลาห่ากับสีห้าเก็บผักกอกผักกูดมาคั่วกินเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่เฮือนมื้อนี้บ่มีแนวกินพี่น้องเนาะก็เลยไปหาซ้อนปูซ้อนปลาอีกพี่น้องกับบรรยากาศดีๆมื้อนี้เนาะพี่น้องบรรยากาศกับบ่ได้นาวเนาะพี่น้องเนาะกับผู้ดีผู้ดีเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศออกแดดเนาะนี่ลมพัดค่อย เ,เก็บผักก่อนแล้วพี่น้องเบิงโอ้ยห้วยกับปลากับโบาลนะ่ะพี่น้องเลยเนาะแต่หฮากะลองเลาะไปซอนไปเนาะซอนไปเบิงลุงพู่เบาเลยขึ้นทางนี้ซอนไปเถิงพูดแล้วนี่ได้แล้วผัก <c oughs> ก,ก,กูดเนาะเริ่มเก็บผักกูดแล้วบดีน,น้ำเด่นเป็นอะไน้ำเย็นเย็นน้ำยังไงเย็นบะเย็นโคตร เย็นขดเย็นขด,ขด,ขดโคตรอ้ยเหมือนไอบัวใดแหละบัวสิมานหรือบอพี่น้องเลยบัวมานกับสิเตะเท่าที่ <c oughs> ขันบัวมานกับสิเตะสติลงน้ำเลยบนนี้ <c oughs> มียังวะมีเด้มีใบใหม่ น้ปลาดอยปลาซสำพี่น้องอทำบลาดอยปลามือนี้กับสีห้าเก็บผักนี่แหละพี่น้องเลยเพราะว่าข้าเจ้ากำมาซอนคู่มืออยู่เนาะเออถึงทันแล้เห็นบ่เห็นเห็นตัวปลายังยปลได้ปลาจากโตเลยได้บันนี้พี่น้องไปแล้วไปแล้ว สาวตีสิฟ้าอยู่หากินนาอพี่น้องเนาะเบิ่งปลาดุกปลาคอจัไปอยู่ทางใดม่้เนาะพี่น,อน,น้องเนาะเออสิ้นแล้วจับดีๆละวิ่งน่อยมันลุดวัดบางทีปลาคออยู่ในหันป่จักเนยะใช่ <laughs> เว้นเลยเว้นปลานะนั่นนะนอนอืมีหอนนอนอีกมีหอดนอนอีกซึ่งซก็เอาบ่ะเอาเอาเอาแมงยัง ช่างกระเซิดแม่งยังวหวังเิมึงดูปะอันนี้มันแม่งยังทุกคนแต่ว่ามันก็มันอยู่ในเวลาเอาครัวเนาะแสบอยู่ได้พี่น้องมักกินอยู่เนาะบ่าวแถวบนนอกก็ได้ไหนเห็นบ่อปลาน่ะเห็นก็มาเห็นปลาเลยรวันนี้จะได้กินอยู่บ่อวันนี้เอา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 เสร็จวันนี้ Này bà Bà đây Này bà Bưng đua Mì bó Ô, oh, mì tè hoài bưng Mì hồi ấy nhắn này nọ Mà chu À, này phía nọ Thêm bò Này mì hoài nhắn phía nọ Này này Hoài cả mất bói lứa nọ เห็นหอยจับหอยเห็นปูจับปูเห็นปลาจับปลาเนาะวันนี้เนาปลาแล้วปลาแล้วได้วะปลาไอสังปลาแดกเวินเลยเนาะเห็นเลยเบื่อพี่น้องเนาะน้ำโคตรใสเลยเนาะแต่บุหัว่าปลาไปอยู่ใสเบื่พี่น้อง อุ mm ้ยเอ้าเอาอีหย He ังสีเขียวนะใช่ป่ะ่นเลยผมแมนนะนี่กุ้งนี่ได้กุ้งเซยกุ้งหน่อยฮึยันงบอ่ะผมมีนะใบไม้ใบไม้ ใบไม้บบเมนงูเห็นบ่ใยก็ปอกกระปู้กะบบเห็นเนาะจะไปอยู่ทางใดมา เอาเอาเซตวันี้บุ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 โอ้ยายสินยายนำเกาะสินเด้อไอ้้ยบร้อยไปม่ได้มุนกระชอนเอาาเอานี่ยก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 ้ยได้กรูบดปากใหญ่แวิ่งดโอ้ยนี่พี่น้องได้กระปูแล้ว vẫn không được, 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 không em không được, không thế không được, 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 เห็นปะเห็นเห็นแต่ใบใหม่เนาะโอ้มีป่าทำพี่น้องไงมึงใส่ในป่าเลยปะป้ายังดูป้ายังเหยนี่เอาเอนี่ป่าหินเนาะมังอยู่ไทยเคยหินพี่น้องเนาะ อเป็นปลาหินเลยนี่ <c oughs> เออมอง,งาั่นแหละ <c oughs> เออเออ <c oughs> บ่ได้กับบ้านเถอะโอ้๋เฉลยอ่ะบุ่มีปลากับสิเก็บพักนอกบันนี้พี่น้อง <c oughs> หากเก็บผักกูดมาพัดเนาะแล้วกับครัวเนาะอืม บมม่านปลาแต่ม่านได้ผักกูดเนาะเพราะว่าเจ้าของเป็นคนม่านอยู่แล้วนะเ่ต้องยานพี่น้องแม่นแล้ว <c oughs> มีกรปูกินอันเนาะตามต่วหหงเนาะเก็บไปลายๆหลุดเด้อ วะนี่ผักกูดได้แล้วได้แล้วใส่ข้องใส่ข้องมันนี่หาอยู่หากินมันนี่ประมาณชั้นนอ้อ้เาะอทุกเป็นยังเพาะเคยงาน <c oughs> <อ>สอนเก่งปัน,น,นี่ยังบ่ได้ปลาเสยเนาะยั <c oughs> งวะได้ห้อย โอ้เจ้าของมีหอยก็เลยได้หอยน้ำเนาะเบิฮ <ś m ian> ึเออทางนั้นที่มีเแหละปากกันทีก็ปากคอเอา้าไหนบ่ตัง้งหัวใจ เอาเฮ็ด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 เข้าไปเฮ็ดเข้าไปเฮ็ดเข้าไปเออเอามันนี่มานบ่โอ้ยมานแต่เจาของเนาะบ่ได้มานป่าอคือเก่าเนาะมันนี่เล็กเลนี่นีเอาเอเฮ็ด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 เฮ็คอใช่เอตลาดด อยบ่ได Get ้ปลาจากโตเนาะวันนี nah um uh! ้ขื่อลีฮะเรื่องพี่น้องเนาะน่ามโคตรใสเลยแต่ว่าบุมีป่าเนาะเบืองสาวตีเห็ดคักรี้ีกันยังบ่ได้เอ้าเอาเอ้าปลาดอกปลาดุกอยู่ไซบิืก มีแต่ปลาขาวเนาะมือนี้สงสัยได้แต่ปลาขาวเลยพี่น้องโบได้ซ้ำปลาดุกนเนาะได้หอยอีกเลยปูเนาะคือมักแต่หอยนี่เนาะมันหู้ไปจะคลองมักหอยบอ่นี่เบิ้องโบได้ได้แต่ใบใหม่เนาะบัดน,นี้หากินแนวนี้ก็ตายดอกพี่น้องเยผมมีแนวกินแหละอัง มาอานละตัวน <st wireless amaz hy idity> <wh> ึงนี่โ <vana> อ้ยปลานเนาะเป็นลึกเอ้าเอ้าใช้ขึ้นแหละโอ้ยหลุดอีกวันนี้เอาลึกเอาลึกในกันในกันในกันในเออทางนี้แหละนั่นแหละนั่นแหละไปยมเอ้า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 เเห็นวะ เห็นบ่ปลาฮะบ่เห็นเบิ่งด้วยอือปลามีกุ้งนะปลามีกุง้งอีกโอ้โหมีกุง้งอีกเออหักแธะบิ่งดูได้อีกว่าแบบนี้มานมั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 นมาธรรมดาพี่น้องเอ้ยมากุ้งตัวเดียวเนาะมันนี้เนะาะโสดใสลายมานเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อะไรปูปลาลายๆในหมูนี่พอด้กแกงพอด้ครัวน้องพี่น้องพอ,พอแล้วสมนีกันเลยยังเล็กบันนี่บึงด้วยโอ้อันนี้มันแมงอย่างน้องพี่น้องผู้ดได้ฮูกับคอมเมนต์บอกกันในเด้อเนาะน,นี่เนาะกินได้ได้พี่น้องแล้วก็มั่นอีกเน้องพี่น้องเนาะตัวนี้เนาะมันแ่บเนาะเวลาครัว ฮันปลาอยู่ในหันก็คือสีบนเรือเน,อนาะเ <c oughs> นรอเฮ็ดคักรีเนาะเบิ่งดูแต่งตัวแบบง,งามๆเนาะไปหาซอนปลาแต่บ่ได้ปลาจากักโตพี่น้องเบิ่งดูของฮะโอ้ยของบักใหญ่บักใหญ่เนาะได้จกักโตปลามื้อนี้น่ะจากโตแ <c oughs> นวนี้สิได้กินอยู่วะพี่น้อง อไปพี่น้องเดี๋ยวว่าไทายบนนองกับสิฟ้าพี่น้องกลับเพื่อน้องบนนี้เนาะไปซ้อนป่าเนะาะบบได้จักตัวพี่น้องเน,ะนาะน้ำห่วยบอกใสๆหน่องหนอแต่ว่าบบได้ปลาพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าเขากับซ้อนคู่มือเนาะกับโค่อยมีนะพี่น้องตะกี้กะได้ลายเนาะป่าเนี่ยแต่ว่าแต่ว่าซูมือนเนี่ย่บค่อยได้แล้วพี่น้องเลยเนาะไปพี่น้องได้ได้พักกูดเนาะป่าบบได้จักตัวเนาะ พักกูดกับวได้หน่อยได้เนอะวัได้ลายเนาะได้หน่อยหากินจังสี่มันกระทุกเลยพี่น้องเลยจักสีหากินอยังเนาะอยู่บ้านนี่บ้านว่าแส่บนนอกกับอึดเนาะพี่น้องอยังอึดเนาะวัวใส่อีกเดี๋ยวทีปดวงน้ำจังหน่อยนี่ไปไปเดี๋ยวไปเอาไปเบิ่งดูวันได้ปลาหลังเพิ่นยังได้ดอกบัวอีกได้บานี Đây lại bông à, à. đọt này quá sẽ ao chặt đọt thấy luôn nhập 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 không cái cày cái hay nhập cái cày hay nước sẽ ao chặt đọt sẽ ao chặt đọt đi chặt hay ao chặt đọt vợ sẽ ao chặt đọt mà xong đọt nhập cái cày đúng nên chú tít kèm đi đúng phải là sẽ ao hay này <laughs> nhóc cái cái này dạng đây hả ừ. nong ừ. xạ đậu bùa ngáp ngàm nó phía nó nọ phun eo dạng đây đậu bùa đeo chặt hay nó phía nó đốt lại ơ viu ngàm mừng này viu ngàm phải mưa mà đi Ừ. Nó buộc vào đây, ta vào đây. ได้ยังแน่มือนี่นะได้แต่คลองเนาะเพราะว่าเจ้าคลองเป็นคนมานแล้วเนาะก็เลยไปซอนปลาก็เลยบ่มานเนาะมือนี่เนาะแม่นบ่แม่นแล้วอือจะงมหอยไปงมหอยเนาะมือแรงนะเนาะเอาพี่น้องเดี๋ยวจังหน่อยสิพาพี่พาน้องไปหางหมหอยเนาะมือนี่เนาะปลาหอยนีย่คือสิได้ลายเนาะได้ลายบนเกาเนาะอ๋อมองเกาอนะ่ะโอเคโอเค,อเคเนี่แหละพี่น้องเนาะ ไปซ่อนปลากับบัได้เนาะพี่น้องเนาะมือนีบัได้มาเลยไปกับาตีเนาะ <c oughs> มือนีเพราะว่าเพื่อนเนาะเจ้าของนะํามานแล้วเนาะก็เลยบัามานอีกพี่น้อง <c oughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวเข้ากับสิพ้าพี่พาน้องไปหาซ่อนห้อยเนาะหรือว่างมห้อยอีกพี่น้องเนาะเพราะว่าไปซ่อนปลามือนีบัได้เนาะพี่น้องสีเใ็ดทุกที่ทางเนาะมือนี้เนาะเพื่อให้มาเนาะเพื่อให้ได้กินเหมือนแรงนี่เนาะม่มีแนวกิน